แจ่วขมเหมือนเดิม
เบิ้งพี่น้อง
นะเอา
คอ คอหอม
ขมมากแจ่วนี่ครับ
อืมอืม ค่ะ มันยังเผ็ด สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนมื้อนี้พบกับช่องสาวในพาแซ่บคือเก่าคือเดิมพี่น้องมามื้อนี้เนื้อลวกจิ้มพี่น้อง มื้อนี้สายซุกเนาะพี่น้องเนาะสายดิบก็ไปแล้วมื้อนั้นมื้อนี้สายสายซุก แจ่วขมมื้อนี้แจ่ว
น้ำจิ้ม
ซีฟู้ด
<laughs> ได้
มาแซ่บๆนำกัน
ทางทางผักสลัดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็มี
มาพี่น้องเอา
มาแซ่บๆพี่น้อง
เอาไปละ
กินข้าวแลงนำกันนะพี่น้องเด้อมา
เขาแรงเขาง่าย
บรรยากาศ คือเก่า
กินไป
อืม
เจ้าบดมือบ่ได้กินข้าวกันกินมื้อ
แจ่วขมเหมือนเดิม
เบิ้งพี่น้อง
นะเอา
คอ คอหอมผักกันนะ ไหว
อืม
เนี่ยพี่น้องผักห่อแบบสิ อืม
ขมมากแจ่วนี่ครับ
อืมอืม ค่ะ แข่งข้อบ่
คิดยากพี่น้องยากแบบ ลวกจิ้มนะ
หัวต่ำกันด้วยเหืองนะ
เออจัดมา
ยังนิดเดียว มันยังเผ็ด ผม ผมขอ ถ้าจะกินกินผักหลายหลาย กินตัวนี้แล้วก็มาจิ้มตัวนี้ <laughs> ข้าวอ่ะ กินน้ำมากัน
อืม
พอเวลามาคมมันใช้ใจ
โอเค ผมมาจี๊ดอ่ะ
กินก่อนตอน กินผักหลาย มันค่อยนั่น
ห่อ
ความฝันเจ๊เจ๊เจ๊ อืมแซ่บ
ลวกออกว่าสะดุ้งสะดุ้ง พี่น้องหน่อยนึง นะกิน ครับ
กินนี่มันกินนี่ หมูกระทะ
หมูกระทะ
ใส่เผ็ดกับจิ้มจะนี้ วัดนึง อืม
ต้มจิ้มมันทำเองนะ
อืม
เนื้องามงามไปน้องโลบ่โลที่ดง
กินขา ขึ้น ขึ้นขนาดละ
ถ้าโลแบบจะดุงนี่มันจะมันๆครับ
ขึ้นขึ้นขึ้น
มันจะออกมันๆ
วันหลัง วันหลังจะเฮ็ดแกงอ่อมมันก็กินเลยนะ แกงอ่อมเนี่ยอยากกินแบบมันติดมันนะพี่น้อง อืม อืม ใช่
โลมาเต็มจานแล้วพี่น้อง หลายพี่น้อง ผ่านเลยผ่านไป ไปน้องอยากกินเมนูหยังก็เป็นไปได้ไปน้องนะ
โอ้ยลมแห้งจ้ะ
ตอนเย็น ลมน้ำแรง
เมื่อนั้นบางพ่อนก็ว่าผู้ชายกินหมดเนาะก็กินได้ อืมอิ่มนะ พริกแขวอ่ะ ผัก จุ่ม อืม จุ่มเลยจุ่ม หยาบมาก่อน ยกแก้วก่อน ยังไม่เห็นนะ อยากกินอยู่บนหลักอ่ะ
คุณผม
ถึงแล้วก็
คุณเนี่ย
อืม
คุณยังพอ
เขาเตะบาง
อิ่ม
เรือพักน้อยนึง
เอาพี่น้องเรากินนี่ก็อิ่มพี่น้องก็ยังบ่หมดเนาะพี่น้องเนาะ
ผมปิว
แจ่วของก็ยังอิ่มยังเอาคลิปนี้ก็จบเป็นจำนี้แล้วก็คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องสาวในปลาแซ่บแบบพี่น้องเด้อเอา
กลับเข้าว่าสวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีสบายดี